นี่ท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นรอยขาวๆนี่นะ ลองมองกันนะ ผมคิดว่ามันเป็น 90 902 ป่ะ เหมือน 902 เนาะ เลข 9 เลข 0 เลข 2 เป็นไปได้นะ ไอ้ยืนเล็งอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมมองเห็นเลขอยู่เนาะ เห็นไหมทุกคน ตรงนี้มีความลักษณะคล้ายเลขอยู่นะ อันนี้เหมือน2 9 29ป่ะ จริงๆมันมองก็เหมือน3นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเห็นเป็นเลข2มากกว่านะ ตัวเนี้ยท่านผู้ชมลักษณะคล้ายๆเลข3แต่เหมือน2มากกว่านะท่านผู้ชม ใช่ไหม29แต่จริงมองเป็น3ตัวนะเนี่ย290หรือเปล่า อันนี้ก็จะมี ประชาชนเดินทางมาทำบุญที่นี่ท่านผู้ชมนะเขาจะมาขอโชคเหมือนกันนะ อยู่ที่ขอนแม่ตะเคียนตรงนี้นะมีจริงๆขอได้ทั้งสองฝั่งนะฝั่งหัวกับฝั่งท้ายได้ทั้งสองฝั่งเลย เนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราอยู่ที่วัดบางพรมอีกแล้วท่านผู้ชมพา
สมุทรสงคราม
ท่านผู้ชมท่านมาขอโชครอบที่แล้วเลขเข้านะครับเลขเข้าเป็น
มาตามเลขใช่ เลขเข้า สองจุดเลยสองจุดเลย
ใช่3สิมีตรงนี้ก็เข้าตรงนี้เราเห็นเป็น
ตอนนี้เข้า ด้านหน้า
079แต่ฝั่งหัวตรงฝั่งนู้นนะก็เป็น
ใช่ 909
707 709แล้วในบนขันนะขันน้ำมนต์ก็มีอีก
709 ชัดเจนเลยครับน้ำมนต์
ชัดเจนขันน้ำมนต์ชัดเจนน้องให้เลขชัดเจนเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาตามเลขให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่อยากจะให้พวกเรามา FC บางท่านแนะนำบอกว่าอยากให้มาที่นี่
ใช่
เรามาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะส่องเลขท่านผู้ชมทุกท่านดูกันว่าเป็นเลขอะไรวันนี้เมื่อกี้คล้ายๆมองอยู่มีเลขอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมอยู่บนตรงนี้เราเห็นมีกลุ่มเลขอยู่เดี๋ยวเราจะลองส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ว่าเป็นเลขอะไรเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปวิดีโอไปพร้อมกันครับไป เนาะตอนนี้เราก็พยายามสังเกตเลขเหมือนกันท่านผู้ชมก็มีเลขหลายๆตัวนะครับที่มองเห็นทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับมีหลายๆจุดที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้เนาะแต่กะว่า จะเอาเลขที่มีความเป็นจริงมากที่สุดนะเพราะว่า
ที่ชัดที่สุด
ชัดที่สุดแต่ถ้าบอกว่าชัดที่สุดในตอนนี้นะ
เราพยายามมาหลายๆเวลาแล้วเพื่อจะให้รู้ว่า
ใช่ใช่
แดดแต่ละมุมเป็นยังไงเนาะ
คือบางวันเนี่ยคนก็เยอะบางวันก็คนก็น้อยแต่อย่างเช่นวันนี้คนจะเยอะมาก
มีเรือมาพอดี
เนาะ คนจะเยอะมากนะครับในการที่มีทางญาติโยมทั้งหลายที่เขาขึ้นมาทำบุญที่นี่กัน
ได้ผมมาส่องหวยเหมือนกันมาดูด้วยกันเลยก็ได้ครับ
ถ้ามองจะตรงๆก็ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
58เหรอ
นี่ไง เห็นไหม
ไหนวะ เอารถสอง
นี่ตรงนี้
ที่เขาเขียน302
เหรอ
ใช่ใช่
ก็ ทุกคนมาเขาเห็นแล้วเขาไปเลย <laughs> ทันที
ไปเลยใช่
แต่สำหรับเราไม่ใช่อย่างนั้นนะเราต้องเล็งนานพอสมควรท่านผู้ชมที่จะ
หาความมั่นใจใช่ไหม
ใช่หาความมั่นใจคือเอาความแบบว่าถ้าเรามันชัดแบบจะๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงเนาะบางคนมาปุ๊
ตุ้งเห็นตรงไหนเนี่ย
บเห็นแล้วเขาเอาเลยฮะ
เห็น37เหรอ137เหรอ
ใคร ผมจะเห็นตรงนี้นี่เห็นตรงนี้นี่เห็น86นี่860อยู่ตรงนี้860นะท่านผู้ชมนะอยู่ตรงนี้นะครับนี่
ไม่เห็น ชี้หน่อย เห็นไหมนะข้างล่าง
เนี่ยนี่จะเป็นเลข8ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะ ผมเห็นตรงนี้เป็นเลข
อ๋อ8เห็น 8แล้ว
8 นี่เลข6
เออใช่ 86
ตรงนี้จะเป็นเลข0นะ
860
860
เออใช่ใช่
เห็นไหมในกล้องเห็นเนาะ
เห็นอะไรแล้ว
ท่านผู้ชมจะเห็นเนาะ860นะ
เออ6จะชัดเจน60จะชัด
เนี่ยไอ้จะเลข8ไม่ชัดเหรอ <laughs> ลองดูครับนี่8เลข6เลข0เนาะดูไม่แน่ใจนะ
แต่ถ้าปรับข้ามก็จะเป็น098นะก็จะติดไปด้วย
890
อันนี้มัน860แต่ว่าจะดูกลับอีกข้างก็จะเป็น 098
860ไง ก็จะเป็น 098 เนาะ
ใช่ ติดไว้2ตัวนะ
เนาะแต่ตอน
เลข6 กับเลข9จะเป็นเลขเดียวกัน
เอาแบบว่าตอนแรกอ่ะ ก็เห็นตรงนี้เป็น29ตอนแรกเห็นตรงนี้ท่านผู้ชมเป็น 29ตอนเนี้ย
ปรับข้างบนหน่อย
เห็นไหม29นี่เลข2อันนี้เลข9ไม่แน่นะอาจจะมาก็ได้29นะครับท่านผู้ชมจะได้ก็ค่อนข้างชัดอยู่
ไม่แต่เลขที่เห็นก็คือ890จะชัด
เนาะ
ใช่890
เนี่ยมันเหมือนเนี่ยท่านผู้ชมมันจะเป็นคล้ายๆเลข1ด้วยตรงเนี้ย1 2แล้วก็เลข9 1 2 9 3ตัวตรงนี้เลยนะ129เนาะ แต่ถ้าท่านผู้ชมบางคนอาจจะมองเห็นตัวใหญ่ๆเลยนะ เนี่ยเลข7เลข9เลข0 3ตัวเลย
แล้วเหรอ คนละชุดหรือเปล่า
จริงๆ ถ้ามองแบบตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ พี่ลองหุบดูดิ เห็นปะมันจะเป็นตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ790หรือ790เลยอะตัวใหญ่ๆเลยอะท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเลข7เลข9เลข0 790เลยตัวใหญ่ๆเลย แต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะจะพิจารณาเพื่อแต่เลข0เหมือนเลข5เนาะ เหมือน795เนาะ
7 7 5 9ถ้าฝั่งเนี้ยถ้าลงมาน่ะมัน7 7 5 9แต่ถ้าเรียงไปพี่โมคือ790ได้สองตัว
เดี๋ยว ส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูเอาไปใกล้ๆหน่อยด้วยล่ะ
แค่นี้พอละ
พอแล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยวไปดูข้างมันมีหลายจุดไงเดี๋ยวไปดูข้างหน้ามั่ง
เดี๋ยวเราลองไปดู สาธุสาธุ
ที่ข้างบน มันได้นะ
ฮะ
มันได้860นะครับ
ที่ไหน
แล้วลองถ่ายตรงนั้นที่ว่ามันเลขอะไร
เอาแล้วป้าบอกให้เราดู6 9เหรอ695เหรอ
ตรงไหนป้าเห็นเหรอป้าเห็นเลขไว้เหรอ
หรือเปิด
เดี๋ยวผมขอลองส่องดูก่อนนะท่านผู้ชมผมก็ยังไม่ชัดเจนเนาะ เข้าไปดูข้างในก่อนนะ
เข้าเลยเข้าเลย
บางคนก็มอง7บางคนก็มอง9
ผมมองเป็น
เหมือน95เหรอ
695เปล่าข้างหน้า
ผมเห็นเหมือน95นะ695เหรอ
มันมองดูแล้วแต่มองอะค่ะมันไม่เหมือนกันแต่ละคนแต่ละคน
อ๋อนี่ไง695เลยพี่
ใช่ผมก็เห็นเป็น695
ตัวแรกเป็น6ครับตัว2เป็น9ตัวสุดท้ายเป็น 5 ได้
ผมเห็นตัวนี้เป็น6 นะ
นะอย่างนั้นเหมือนกับคนนั้นอะ
6
6 9 5
9 5
พี่ก็มาทำบุญที่วัดสักล้านหนึ่งนะพี่
6 9 5ถูก3ใบมันจะแทงเป็นล้านได้ยังไง
อะไรนะ695
95
คิดว่า695นะครับ
ตัดเล่นแล้วกันแนะนำให้ตัดเล่น
นี่ท่านผู้ชมนะครับผมก็จะเห็นเป็นเลข209นะ
อืม
เฮ้ยพีเอสมันมีเลขตรงบนด้วยนะ
เหมือนเลข7เหรอ
เลขอะไร
เยอะนะ ท่านผู้ชมให้ดูก่อนนะ209อยู่ตรงนี้เนาะ แป๊บหนึ่งเนาะ ตอนแรกอะเห็นเป็น009ก่อนใช่ไหม
อืม
09แต่ไม่ใช่ข้างบนนะเห็นข้างล่างนี่ อุ้ย เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้09อ่ะ ไอ้กล้องมันไม่ชัดแล้วอะ มันไม่ ดูหวยครับดูหวยกัน อันนี้ผมจะดู จะเห็นเลขตรงนี้ครับ แต่ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ถึงจะเห็นครับ209 3ตัว หรือ289 209 289
อ๋อ
เนี่ย
เห็นเลขไม่เห็นมันเป็นกลมๆสองอันใช่ไหม
มันเป็นวงไง
เป็นกลมสองอันใช่
อันนี้เลข2
เออ
อันนี้เลข8หรือเลข 0 แต่ตัวเลข9
ถ้าดูในกล้องผมก็ได้นะ 209หรือ289ดูนะ
ไปจดเลยกระดาษตรงนู้น
เออว่ะมันเป็นวงกลมสองวงเหรอพี่
เนาะมันเป็น2จุดนะ
ใช่สองวงเออมันไม่ได้วงเดียว
เนี่ยมันเหมือนเลข 8มากกว่า
ใช่ใช่ น่าจะเป็น289มากกว่าเก้าอะชัดพี่ตอนนี้สองกับเก้าชัดกับเพื่อนละเพราะว่าสองมันเป็นรอยสองพอดีไง
เลข8เลข0น่ะมันจะเป็นตอนแรกมองเห็นเป็นแค่นี้
ติดไว้ดิไม่เป็นไรตรงกลางก็ติดไว้ ก็คือ
2ตัว
ก็ช่วยแปดถ้าใครมั่นใจแปดก็ได้แปดใครมั่นใจศูนย์เก้าศูนย์
29ก็ 9
เออแต่เก้าแต่29หรอ29บนท้ายน่ะเห็นชัดแหละ
ตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมชัด
ใช่ 29เห็นชัดเออ
ตัวนี้นะท่านผู้ชมนะเลข9อันนี้เลข2 ส่วนตัวเนี้ยตอนแรกผมมองเป็นเลข0นะแต่ตอนเนี้ยมองตรงเนี้ยคล้ายๆเลข8
ใช่ ใช่ใช่
คล้ายๆ8เนาะ
ใช่ใช่ก็ติดไว้สองตัวไม่เสียหลายนี่เออ ถ้า20คูณ20ก็ไม่เป็นไร
เนาะ
เออ
289ครับ
289หรือ209ครับตรงกลางผมไม่แน่ใจระหว่างเลขศูนย์กับเลข แปด
เรียนเชิญท่านผู้ชมนะที่ใคร
ใช่ถ้าใครเห็น
อยากจะมาเที่ยวชมวัด บางพรม
วัดบางพรม
มาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนพันปี
อำเภอบางคนทีเหรอ
นะก็ลองมาขอโชคได้นะเรามาแล้วเราส่องกับที่เนี้ยขอนเนี้ย
เข้า
เข้าสามรอบสี่รอบแล้วตอนก่อนหน้านี้ก็เคยมาแล้วก็หยุดไปนะครับก็ไม่ได้มาอีกนะ แล้วก็มาอีกก็เข้าต่ออีก
อ่ะโอเค็
ก น่าจะให้โชคอยู่
น่าจะสองชุดเนี่ยสองชุดอะโอเคละชุดที่พี่เขาพา
เนาะ แต่ตรงนี้เขาก็นี่ไงชุดนี้นะ
เออก็คือหก หกเก้าหกเก้า
เขา อันนี้มีใครเห็นนะตรงนี้
พี่เขาเห็นไง
อ๋อเหรอ
พี่เขาไม่ครับ
ผู้ชายก็เห็นอยู่ตาที่แล้ว
เขาก็เลยมา
อ๋อ
ก็โอนะก็สวยอยู่ ไปเข้า
มีความใกล้เคียง ก็จะเป็นหลวงพ่อ บางผมบางคนเห็นเลขจากองค์พระเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าวันนั้นผมส่องที่องค์พระแล้วเขาบอกเขาเห็นเลขด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมส่องให้ดูแล้วกันเผื่อเป็นเลขที่ว่าบางคนเขาแปะ แผ่นทองไว้เนาะบางคนก็จะเห็นมองเห็นเป็นเลขอยู่
พุทธรูปังอาหังปูเชมิ เป็นหลวงปู่บางพรมนะ
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นองค์จำลองนะครับด้านใน
จำลองค่ะ
ใช่ไหมครับ
ด้านในคือองค์
ข้างในเราปิดทองแล้ว
ข้างนอกองค์จริง
เราหุ้มทองหุ้มไปแล้วเรียบร้อย
ข้างในองค์จริงข้างนอกเป็นองค์จำลอง
ไปให้ป้าพาเข้าไปดูขันน้ำมนต์หน่อย
เชิญด้านในเลยค่ะ
ไปครับที่นี่เป็นวัด บางพรมเนาะ งวดแล้วเลขเข้านะท่านผู้ชมเลขขันน้ำมนต์เข้านะอย่าลืมนะครับพากันมาเที่ยวชมที่นี่ได้ท่านผู้ชม อุ้ยรอบที่แล้วอะที่กระถางธูปอะผมเห็นเป็น257ไง
ใช่
เข้า2772ด้วย
อันนี้ต้องตั้ง
อุ้ย
830
อุ้ยท่านผู้ชมนี่ชัดกว่าทุกครั้งเลยได้3ตัวเลยอะดูเท่าดิ
ครั้งที่แล้วยังคำกวมเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะเป็น830ท่านผู้ชมอย่าลืมว่ามันผมเห็นอีกตัวหนึ่งก็คือ92ในขณะนี้นะตอนที่น้ำมันโยกอยู่นะเห็นเป็น92ด้วยแต่ตอนนี้มันแบบมันขยับหนีไปแล้วเนาะ830ตัดด้วยเนาะ
ตัดด้วย
ตัดด้วย03 08 38นะครับตัดด้วยนะ
08ยังอยู่นะคะ
08ยังอยู่มีโอกาสนะท่านผู้ชมแต่ผมเห็นตัวนี้ไงมันจะมีเลข9อยู่ตัวนึงใช่ไหมมันไม่ยอมหนีกันมันกอดกันอยู่เนี่ย
มันกอดอยู่ค่ะ
ใช่ครับมุมนี้เนาะเลข
ใช่ค่ะ
แต่ที่ชัดก็คือ830เนาะ
ใช่ชัดมาก
ชัดมากเลยค่ะ
ปังๆเลย
ตอนนี้ที่เขาบอก
ครับปังๆเลย
0880ด้วยนะคะแล้วก็300ค่ะ
ท่านผู้ชมอย่าลืมนะถ้าเลขเข้ามาเที่ยวเข้า
ที่แล้วเข้านะคะ
ใช่รอบที่แล้วผมเห็นใจกันอันนี้ท่านผู้ชมเป็น257ด้วยนี่นะครับก็เลขเข้า27เนาะที่ตรงนี้ไปโอ้สาธุสาธุท่านผู้ชมอันนี้เลขให้เลขแบบ
ถูกไหม09
ไม่ถูก ใช่เนาะจะมาช่วยกันทำบุญเนาะ
มาช่วยกันทำบุญสร้างห้องน้ำกัน
นะครับ อ๋อ
ท่านผู้ชมนะครับเราก็สรุปเลขให้ท่านผู้ชมเนาะเมื่อกี้อยู่ที่วัดบางพรมนะครับผมไปขอโชคกับพีเอสมานะครับก็ช่องบ่าวเอ็กคนใหม่เนาะนะครับเรากำลังอันนี้กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับก็เผอิญเมื่อกี้อยู่ที่วัดนะครับมีปัญหาเรื่องงานนิดหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้สรุปเลขให้ท่านผู้ชมนะครับเลขที่ได้เมื่อกี้เนาะที่วัดบางพรมนะครับผมก็จะมีเลขที่ขันน้ำมนต์ใช่ไหมพีเอสเลขขันน้ำมนต์เลขอะไร
ชัดมากเลย830
830นะครับเลขขันน้ำมนต์เนาะส่วนตรงขอนเราก็เห็นเนาะเห็นมีเลขเป็น289หรือ209ใช่ไหมนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชมเนาะอีกฝั่งที่เริ่มต้นที่ถ่ายตอนแรกเนาะก็จะมีเป็นเลขอะไรพีเอสตรงที่เราเริ่มแรกอะตรงหัวคลิปที่เราเปิดกันตอนนั้นผมเห็นก็จะมีเลขเป็น2นะครับ29นะครับเป็น029หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวผมไปใส่ให้อีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็เดี๋ยวฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะก็มาสรุปเลขให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะกับบ่าวเอ็กคนใหม่ในวันนี้นะครับเรามากัน2คนเองนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทั้ง3ช่องนะครับมีช่องบ่าวเอ็กคนใหม่มาดูอองแล้วก็คนส่องเลขนะครับก็วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย